สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JKPT Channel อีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ ก็ หลังจากจบเกม week ที่ สิบสี่ ก็จะมาเริ่มเกม week ที่ สิบห้า นะครับ ในวันเสาร์ นะครับที่ ยี่สิบหก นะครับธันวาคมสองพันยี่สิบนะครับ ข่าวดีก็คือตอนนี้เรามีสมาชิกนะฮะเข้ามาอยู่ในช่องของเราเพิ่มอีกหนึ่งคน หมายถึงว่าแจมเข้ามาในลีกของเรานะครับ ชื่อว่า ชื่อทีมนะฮะ Citizen นะครับ โดยคุณแมนนี่ จี จี นะครับ ก็ week ที่ผ่านมานะฮะเขามาจอยลีกร่วมกับเรานะครับ ถ้า ถ้าท่านใด ดูคลิปนี้แล้วอยากจะจอยลีกนะครับ ก็สามารถที่จะจอยลีกเข้ามาใน ลิงก์ใต้ล่างนะครับ เข้ามาที่ช่องนะฮะแล้วก็กด กด subscribe นะครับ กดแชร์ กดไลค์นะครับ กดติดตามนะฮะแล้วก็ เข้ามาดูวิธีการสมัครเล่นเกมแฟนตาซีได้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนสามารถที่จะเล่นเกมได้นะฮะ แล้วก็ ก็จะมี ลิงก์สามารถที่จะจอยนะครับ แชร์อ่าจอยลีกเข้ามา JKPT Channel League นะครับ สามารถที่จะมาร่วมสนุก เล่นเกมกับเราอยู่ในลีกแล้วก็ เล่นไปพร้อมๆกันทุกอาทิตย์นะครับ เล่นเกมไปพร้อมกันนะครับสำหรับ week ที่ สิบ สิบ สิบสี่ อ่าผ่านไปแล้วนะฮะก็ทีม ที่ได้คะแนน เยอะก็ยังเป็น คนเดิมเจ้าเดิมนะฮะก็คือ ที่หนึ่งก็ยังเป็น คนเดิมนะครับก็คือได้หกสิบสี่แต้มนะฮะอันนี้เข้าไปดูทีมเขานิดนึงนะฮะ นะฮะก็หลักๆเขาก็ได้จาก กับเฟอร์นันเดสนะฮะถ้าใครเอาเฟอร์นันเดสเป็นกัปตันเนี่ยฮะ week ที่แล้วก็ <laughs> จะได้แต้มเยอะเลยนะฮะ ก็ทีนี้ก็ไม่เป็นไรฮะก็กลับมาดูทีมของเราที่เราจัดนะฮะว่า ทีม week ที่แล้วเรา มีเฟอร์นันเดสเหมือนกันนะฮะแต่ไม่ได้เป็นกัปตันนะฮะเราไปให้ วากินนะครับ week นี้นะฮะก็มาดูว่ามีคู่ไหนเตะบ้างนะก็จะมี คืนพรุ่งนี้นะครับ ทุ่มครึ่งนะครับเลสเตอร์พบกับแมนยูนะฮะแอสตันวิลล่าพบคริสตัลพาเลซฟูแล่มพบเซาท์แฮมป์ตันนะฮะแล้วก็อาร์เซนอลพบเชลซี อันนี้เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะฮะแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะตีสามพบกับนิวคาสเซิลแล้วก็ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับเอเวอร์ตันตอนตีสามเช่นกันนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะมีลีดยูไนเต็ดพบเบอร์ลี่นะครับเวสต์แฮมพบกับ ไบรตันนะฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน นะครับตอนห้าทุ่มครึ่งแล้วก็ ตีสองสิบห้าก็จะเป็นวูฟเปิดบ้านพบกับสเปอร์นะฮะคู่ที่น่าสนใจก็จะมี อาร์เซนอลลอนดอนดาร์บี้แมตช์พบเชลซีนะฮะแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะครับพรุ่งนี้ทุ่มครึ่ง พบกับแมนยูที่สองกับที่สามเจอกันนะฮะใครชนะก็ ขึ้นเป็นอันดับสองนะครับ ก็ฤดูกาลนี้ เลสเตอร์ค่อนข้างทำได้ดีนะฮะ รักษาระยะอยู่ใน top four ได้นะครับชนะเก้าแพ้ห้านะฮะแมนยูเช่นเดียวกันนะฮะชนะแปดเบอร์สองแพ้สาม มียี่สิบหกแต้มแล้วก็แข่งน้อยกว่าเลสเตอร์ หนึ่งนัดนะฮะถ้าแมนยูชนะนี่จะขึ้นอันดับสองเลยนะฮะถ้าแข่งเท่ากันแล้วก็ ค่อนข้างได้เปรียบนะฮะ ค่อนข้างฟอร์มดีในในหลายๆนัดตั้งแต่ เฟอร์นันเดสนะครับ เฟอร์นันเดสเข้ามานี่ค่อนข้างทีมค่อนข้างจะ ในหลายๆเกมที่เล่นไม่ดีก็สามารถที่จะพลิกกลับมาแล้วก็การซื้อตัวผู้เล่นเสริมมาไม่ว่าจะเป็นคาวานี่นะฮะหรือว่า แบ็กซ้ายนะครับของบราซิลนะฮะแล้วก็ใคร ของอาแจ็กซ์นะครับฟัน ฟันเดอร์เบกนะฮะซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ลงนะครับแต่ถือว่าเสริมทีมได้ ในจุดที่ขาดนะคือตัวแมนยูเนี่ย ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเพียงแต่ว่าระบบการเล่นแล้วก็ การจัดทีม ที่เล่นฤดูกาลนี้ประกอบกับ ทีมอื่นที่ออกสตาร์ทปีนี้ไม่ค่อยดีเช่นแมนซิตี้หรือว่าแม้แต่อาร์เซนอล นะครับสเปอร์ซึ่ง ฟอร์มตกลงไปสองนัดนะฮะหลังจากแพ้ลิเวอร์พูลแล้วก็แพ้ เลสเตอร์ไปนะครับที่แล้วนะครับ เลสเตอร์นี้เพิ่ง ไปบุกเอาชนะสเปอร์ในบ้านมาได้ สองศูนย์ นะครับจากเจมี่วาร์ดี้แล้วก็ทำเข้าประตูตัวเองเป็นหนึ่งลูกนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะจัดทีมกันยังไงดีนะครับสำหรับ week นี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ สำหรับทีมของเราก็จะ พลิกทีมก่อนนะฮะว่ามีผู้เล่นคนไหนบาดเจ็บบ้างนะฮะก็ ถ้าดูตอนนี้ก็จะมีชีเวลนะกองหลัง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ankle Injury นะฮะ เราก็ คนเดียวอ๋อมีไวตากาดอีกคนนะฮะไวตากาด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เจ็บเข่านะฮะ ถ้าดูจากโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยอา แมนซิตี้ค่อนข้างจะเจอ จนจะง่ายหน่อยเปิดบ้านนะฮะแต่ว่าหลังๆในฟอร์มไม่ค่อยแน่นอนแต่ผมยังมองว่า แมนซิตี้น่าจะกลับมาได้นะฮะในในในตอนนี้ ในช่วงเวลาที่กำลัง เล่นในบ้านด้วยนะแล้วก็ช่วงเวลาที่กำลัง คือฟอร์มการเล่น ที่ ชนะแค่แปดชนะหกนะฮะเสมอห้า นะฮะแล้วก็ แพ้สองแพ้ไปแล้วสองนะสองแมตช์นะฮะเสมอค่อนข้างเยอะ คู่คู่ทีมทีมร่วมเมืองอย่างแมนยูซึ่ง เล่นเท่ากันสิบสาม สิบสาม สิบสามนัดนะฮะนำไปนำไปแล้วสี่อ่านำไปแล้วหกแต้มนะก็ไม่ได้ห่างนะฮะ ช่องว่างระหว่างคะแนนอันดับหนึ่งถึง อันดับ สิบเนี่ย คะแนน ห่างกันแค่ที่หนึ่งกับที่สิบนี่ห่างแค่สิบแต้มเองนะถือว่าไม่เยอะนะฮะสามนัด ก็ยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง ลำดับ คะแนนได้อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกแมนซิตี้เข้ามานะฮะ กองหลัง กองหลังนี่เจ็บเราอาจจะต้องซื้อกองหลังอาจจะเป็นกองหลังของแมนซินะฮะ นี้ แบมฟอร์ดเบอร์ลี่พบ ลีดพบเบอร์ลี่นะในบ้านในบ้านคริสตัลพาเลซ คาเวอร์เลวินเมนดี้อาร์เซนอลไลอันไลอันนี้เป็นของไบรตันนะ อันนี้เป็น เบนไวท์นะไบรตันเช่นกันแล้วก็ คนนี้เป็น อันนี้ของฟอร์ของเวสต์แฮมนะ ชีวิลอาจจะไม่ได้ลงถ้าเจ็บเพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยน ถ้าดูผู้เล่นก็ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนเอาแมนซิตี้เข้าไปนะเป็นกองหลังนะไปดูว่ากองหลังแมนซิตี้คือใคร ก็ถ้าเลือก แมนซิตี้นะก็เลือกทีมแมนซิตี้ตรงนี้เลยนะฮะ เราก็มาดูว่ากองหลังนะฮะ กองหลังคนที่ทำแต้มได้เยอะของแมนซิตี้ก็จะเป็น เลือกเลือกแมนซิตี้ทั้งทีมก็ได้ โอเค แมนซิตี้ก็คนที่ทำได้เยอะก็คือวอลเกอร์นะฮะแต่วอลเกอร์นี้ก็ไม่แน่ว่าจะได้ลงหรือเปล่าแต่คนที่ได้ลงแน่ๆที่ผมเห็นก็คือ คนนี้ฮะ ทุกนัดเลยฮะเป็นตัวหลักแล้วนะตอนนี้รูเบน ดีเอสเนี่ยฮะ เก้าสิบนาทีเก้าสิบนาทีเกือบทุกนัดเลยนะมีหกสิบเก้านัดหนึ่ง ไม่ rotation คนอื่นแต่คนนี้ได้ลงทุกนัดนะฮะ กลายเป็น ลาปอสนะฮะ ลาปอสที่โดน drop ไปบ้างนะเห็นไหมลงน้อยมากนะฮะไปลงในแชมเปี้ยนลีก แม้แต่คันเซโลแต่คันเซโลช่วงหลังก็ได้ลงเยอะนะฮะแต่ผมว่าเดาใจไปไม่ถูกนะหรือวอลเกอร์เนี่ย ก็ไม่ได้ลงทุกนัดนะเห็นไหม ถึงจะได้ห้าสิบห้าแต้ม เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อความชัวร์ผมมองว่าแมนซิตี้จะไม่เสียประตูผมก็มองว่าเอา ดี เอส เข้าไปนะแล้วก็ ระหว่างชีเวลกับเวสเตอร์การ์ดเจ็บเข่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชีวิล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีโอกาสมากกว่า เอ่อ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ที่จะ ได้ได้เล่น แต่อันนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เล่น อืม เรามีเงินอยู่เท่าไหร่อะ สองจุดแปด ล้าน ชีวิล ดีแอส เอ่อ ผมมองว่า ตอนนี้อันดับใช่ไหม เชลซี กับเซาท์แฮมป์ตันก็พอๆกันนะฮะ สามกับสี่แพ้ เสียประตู เชลซีเสียเยอะกว่า เซาท์แฮมป์ตันเสียน้อยกว่านะฮะ clean sheet บอกอะไรเราบางอย่าง บอกก็คือว่า กองหลังหรือผู้รักษาประตูจะได้แต้ม มีโอกาสได้แต้มเยอะฮะ เพราะฉะนั้นก็เก็บ เซาท์แฮมป์ตันไว้ แล้วก็ผมเอาชีวิลออกนะฮะ แล้วผมเอา ดี เอส เข้าไปนะฮะ อ่า ก็ make transfer นะครับ ก็ไม่เสียแต้ม โอเค ทีนี้มาจัดทีมอีกทีนะฮะ ดี เอส เข้ามาไว้ โอเค มาเลส มาเลสนี่จริงๆ ถ้าลงได้ลงจะยิงได้บ้างนะ เซาท์แฮมป์ตันนัดที่แล้วลงแค่ สำรองแล้วก็ สิบแปด แต้ม เอ้ย สิบแปด นาทีนะ ไม่ยิงนะฮะ แต่ว่านัดไหนยิงนี้ยิง ระเบิดแล้ว สามลูก แต่ปีนี้ก็คือยิงไปแค่สี่นะ อ่ะ ผม ขอเอา มาเลสลงนะฮะ แต่จะเอาใครออกนะฮะ ฟูลแลม แอสตันวิลล่า เลสเตอร์ อืม ผมเอา เก็บกองหน้าไว้นะ เอากองกลาง เข้าไปนะ เซาท์แฮมป์ตัน เอเวอร์ตัน วากิน นอร์แบมฟอร์ด เอาคนที่มีโอกาสได้ยิงก่อนนะฮะ ก็ save นะฮะ แต่ประตูเป็นไลอันนะฮะ ทีนี้เรามาดูว่าใครจะเป็นกัปตัน นัดที่แล้วเฟอร์นันเดสที่ฟอร์มแรงนะ เสียดายที่ไม่ได้เลือก มาเลสแต่ ต้องเลือกอะไรที่แตกต่างนะ ถึงจะได้มีโอกาสที่จะพลิกกลับมาชนะ ถ้าเลือกเหมือนคนอื่นนี่ก็โอกาสที่จะได้คะแนนก็ก็ยากนะ อ่า หมายถึงว่าถ้าจะแซงคนอื่นก็ต้องเลือกทีมที่แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ต้องเลือกกัปตันที่แตกต่างจากคนอื่นนะ คือเฟอร์นันเดสข้อดีก็คือมักถ้ายิงลูกโทษนี่เฟอร์นันเดสแน่นอนเป็นคนยิงนะฮะ ก็คือมีโอกาสถ้าได้ อ่า ก็เขาบอกว่าแมนยูเป็นแชมป์จุดโทษเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ประตู ก็มีนะฮะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือ ถ้ายิงไม่ได้นะ คือได้ลงแน่ๆนะ คือผมกลัวว่ามาเลสอาจจะไม่ได้ลงนะตอนนี้ผมสองจิตสองใจระหว่างมาเลสกับเฟอร์นันเดสนะฮะอ่ะผมเลือก เฟอร์นันเดสนะฮะ ซอนนี่เล่นนอกบ้านวูฟก็น่าสนใจนะแต่ว่า ผมว่าสเปอร์ตอนนี้ฟอร์มฟอร์มมัน drop ลงนะฮะ เชฟฟิลด์คาเวิร์ดเลวินก็น่าสนใจนะเพราะว่าเจอกับ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ซึ่งเล่นนอกบ้านซึ่งไม่ชนะมาเลยนะฮะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหรือจะเอา คาเวิร์ดเลวินเนี่ย อันนี้เสี่ยงเลย <laughs> อ่ะเราต้องเอาไม่เหมือนใครนะ ต้องประมาณนี้ ก็เป็นว่าในประตูเป็นไลอันนะฮะของไบรตันนะครับกองหลังสามคนเป็นคาฟอร์ดเวสเวสเวสแฮมนะครับเบนไวท์ของไบรตันนะฮะแล้วก็ รูเบนเดียสของแมนซิตี้กองกลางสามคนเป็นลุยซาอ่า ไม่ใช่ลุยซาฮานะวินฟรีซาฮาของคริสตัลพาเลซแล้วก็ ริยัตมาเลสของแมนซิตี้นะครับบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับของแมนยูแล้วก็ ซอนฮงมินนะฮะของสเปอร์กองหน้าสามคนก็จะเป็น ดอมนะครับเคอร์เวิร์ดเลวินโดมินิกเคอร์เวิร์ดเลวินของเอเวอร์ตันนะฮะแล้วก็ โอลี่แวกกินของแอสตันวิลล่านะฮะก็แบม แพทริกแบมฟอร์ดของลีดยูไนเต็ดนะครับกัปตันทีมก็จะเป็นคาร์เวิร์ดเลวินนะครับกัปตันรองกัปตันก็จะเป็น ซอนฮงมินนะฮะแล้วก็สำรองสามคนเป็นเมนดี้ วอร์ดพราวครับเวเตกาดแล้วก็ เบลเลรินนะครับก็ save ทีมนะครับ ก็ week ที่สิบห้านะครับ เตะพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์เรามาเตรียมทีมสำหรับวันจันทร์ ที่จะมีเตะต่อ Boxing Day นะครับติดติดกันเลยนะฮะเดี๋ยวมาดู week ที่สิบหกต่ออันนี้เป็น week ที่สิบห้าก็ จบคลิปแค่นี้อย่าลืมถ้าใครยังไม่เคยสมัครเล่นเกมก็เข้ามาดูคลิปวิธีสมัครเล่นเกมนะครับ Fantasy Premier League ได้นะฮะแล้วก็กด กด Join League ของเรานะข้างล่างใต้ลิงก์นะครับลิงก์วิดีโอนี้นะฮะแล้วก็ลิงก์ ทุกวิดีโอที่เราทำมานะครับก็จะพยายามพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง JKPT Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ บาย ขอบคุณ